5 เทคนิคกินมื้อเย็นให้พุงแฟบลงแบบถาวรครับ มีแฟนๆและคนไข้นะครับของหมอโอ๊คที่เจอผมนะครับ แล้วก็ inbox เข้ามาถามผมว่าหมอโอ๊คหลังจากมื้อเย็นเนี่ยกินแล้วชอบมีปัญหาพุงป่อง หรือตื่นมาอีกวันหนึ่งแล้วท้องอืด หรือกินมื้อเย็นแล้วไม่อิ่ม ต้องไปกินจุกจิกตอนกลางคืนอยู่ แก้ปัญหานี้ได้ยังไงทำยังไงกินมื้อเย็นให้พุงแฟบแล้วแบบตลอดชีวิตด้วย วันนี้ครับ 5 เทคนิคนะให้ท่านดูอย่างตั้งใจจด จนจบนะครับ แล้วเอาไปทำตาม แล้วหมอโอ๊คการันตีว่าพุงคุณจะค่อยๆยุบลงแบบถาวรแน่นอนครับ ข้อแรกนะครับให้คุณกลับไปดูว่ามื้อเย็นเนี่ยคุณกินปริมาณคาร์โบไฮเดรตเยอะขนาดไหนคาร์โบไฮเดรตมีหลายอย่างนะครับ แต่คาร์โบไฮเดรตที่คุณต้องระวังโดยเฉพาะมื้อเย็นก็คือคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านกระบวนการขัดสี หรือ refined carbohydrates นะครับหรือแป้งขัดสีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเส้นขาวนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวขาว ไม่ว่าจะเป็นขนมปังขาว ไม่ว่าจะเป็นขนมหวาน ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ ไม่ว่าจะเป็นแครกเกอร์ ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ที่ผ่านกระบวนการการขัดสีเอาเปลือกเอากากใยไฟเบอร์ออก ให้คุณลดปริมาณเหล่านี้ลงครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่ แต่สำหรับใครที่คิดว่าเอ้ยฉันจัดเต็มได้ ฉันอยากเห็นผลลัพธ์เร็ว ก็ตัดออกไปเลยในมื้อเย็นนะครับ ให้คุณไม่กินข้าวขาวขนมปังขาวเส้นสีขาว แล้วก็แครกเกอร์เบเกอรี่ขนมหวานต่างๆ ที่ขัดสีออกไปเลยนะครับในมื้อเย็น และข้อที่2นะครับให้คุณดูว่ามื้อเย็นนี้คุณกิน ผักมีกากใยมีไฟเบอร์แล้วถึงครึ่งจานหรือ 1 จานแล้วหรือยังนะครับทำไมกินกากใยไฟเบอร์จะทำให้พุงคุณยุบหมอโอ๊คงี้ครับการที่คุณกินกากใยไฟเบอร์โดยเฉพาะนะครับจาก ผักที่มีสีเขียวเข้มๆหรือจะเป็นจากเห็ดก็ได้นะครับหรือจะเป็นจากผลไม้บางชนิดเช่นอะโวคาโดนะครับ กากใยไฟเบอร์เขาจะไปช่วยนะครับทำให้ คุณอิ่มโดยเวลาคุณกินเข้าไปเขาจะไปดูดซึมน้ำพองตัวขึ้นนะครับกากใยไฟเบอร์เหล่านี้เขาเรียกว่า water soluble fiber นะครับหรือกากใยที่ละลายในน้ำเขาจะช่วยดูดซึมน้ำพองตัวทำให้คุณอิ่ม เคลือบลำไส้ทำให้คุณดูดซึมน้ำตาลได้ช้าลง อินซูลินคุณค่อยๆหลั่งแบบพอดีพอดีทำให้น้ำตาลในเลือดคุณไม่สูงเร็วและลงเร็ว และทำให้คุณอิ่มนาน หิวช้าทำให้คุณขับถ่ายดี แล้วก็จะมีกากใยไฟเบอร์อีกชนิดหนึ่งครับที่เรียกว่า insoluble fiber หรือกากใยที่ไม่ละลายในน้ำซึ่งกากใยไฟเบอร์เหล่านี้เขาจะไปช่วยทำให้อุจจาระของคุณเนี่ยใหญ่ขึ้นทำให้คุณขับถ่ายดีขึ้นทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องเบ่งเวลาเข้าห้องน้ำและทำให้คุณอิ่มนานขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นข้อที่2นะหากคุณอยากพุงแฟบเร็วให้คุณกินผักอย่างน้อยครึ่งถึง1จานในมื้อเย็น ถ้าจะให้ดีก็1จานไปเลย แล้วก็เอาข้าวออกเอาแป้ง เอาขนมหวาน เอาแป้งขัดสีเอาเส้นออก และเทคนิคที่3นะครับให้คุณเช็คว่ามื้อเย็นเนี้ยคุณกินโปรตีนแล้ว1/4ถึงครึ่งจานแล้วหรือยังนะครับถ้าจะให้ดีก็1/4ไปก่อน โปรตีนหมอโอ๊คเน้นว่าจากธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นจากพืชหรือจากสัตว์ จากสัตว์ก็มีไม่ว่าจะเป็นไข่ต้ม ไข่ลวกไข่ตุ๋นหรือจะเป็นเมนูสัตว์นะครับหมออยากจะเสริมว่าต้องเป็นสัตว์ที่เลี้ยงแบบธรรมชาติ แล้วต้องทำแบบนี้นะครับก็คือย่างนึ่งตุ๋นหรือว่าผัดที่ใช้น้ำมันน้อยๆหรือไม่ใช้เลย หรือถ้าจะให้ดีใช้น้ำมันมะกอก น้ำมันอะโวคาโด น้ำมันมะพร้าวนะครับหรือจะเป็นน้ำมันหมูที่เลี้ยงแบบธรรมชาติเรียกว่า pasture raised หรือว่า grass fed raised pork นะครับและข้อที่4นะครับ ให้คุณกินไขมันดีในมื้อเย็นด้วยอย่างน้อย1/4จานนะครับไขมันดีคืออะไรบ้างหมอไขมันดีก็ในไข่แดงนะครับคุณกินไข่แดงอย่างน้อย 1-2 ฟองในมื้อเย็นนะครับหรือคุณจะกินอะโวคาโด1/4ลูกถึงครึ่งลูกก็ได้หรือคุณจะกินพวกปลาแซลมอนนะครับคุณจะได้ทั้งโปรตีนธรรมชาติและไขมันดีด้วยแต่ปลาแซลมอนหมอต้องย้ำว่าเป็นปลาแซลมอนจากป่าจากทะเลลึกที่ไม่ได้เลี้ยงแบบฟาร์มตามร้านอาหารซูชิที่คุณเห็นนะครับไขมันดีมีอะไรบ้างน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวเนยแท้หรือว่าจะเป็นเนยใสที่มาจากแม่วัวที่เลี้ยงแบบธรรมชาติไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ยาต้านปฏิชีวนะไม่ใช้ยาเร่งแดงหรืออาจจะมาจากถั่วเมล็ดแข็งก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วอัลมอนด์ถั่ววอลนัท ถั่วพีคานถั่วแคชชูนะครับถั่วเฮเซลนัทได้หมดเลยนะครับมื้อเย็นก็ประมาณ5ไม่เกิน10เม็ดแล้วกันเทคนิคที่5นะครับนั่นก็คือให้คุณทำ IF ในมื้อเย็นนะครับทำ IF คือคุณไม่กินในช่วงนี้นะครับแต่คุณนำสารอาหารมื้อเย็นที่ปกติคุณจะกินตาม4เทคนิคแรกที่หมอโอ๊คแนะนำไว้ไปโปะกับมื้อเช้าและมื้อกลางวันนะครับ เทคนิคที่ 5 นี้นะครับหมออยากจะเสริมว่าหากใครที่เป็นโรคอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันให้คุณปรึกษาแพทย์ของคุณก่อนแต่การทำ IF ในมื้อเย็นนี้สามารถช่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังโดยเฉพาะโรคเบาหวานเนี่ยให้คุณน้ำตาลลงมาได้อย่างดีมากเลยนะครับนะดังนั้นเทคนิคที่5นะครับให้คุณไม่กินมื้อเย็นนะแล้วเอาสารอาหารในมื้อเย็นนี้ไปผสมกับมื้อเช้าและมื้อกลางวันไม่ใช่ว่าคุณอดมื้อเย็นแล้วคุณมื้อเช้ากับมื้อกลางวันคุณกินสารอาหารไม่ถึงก็ไม่ใช่นะครับดังนั้นเทคนิคที่5นี้อาจจะเป็นเทคนิคที่ใครที่อยากจะเห็นผลแบบรวดเร็วนะครับสามารถทำได้แต่ก็อย่าลืมว่าต้องทานสารอาหารให้ครบด้วยการทำ IF ดีมากๆแต่อาจจะไม่ดีถ้าคุณกินสารอาหารไม่ถึงนะครับคุณอดอาหารแล้วคุณกินสารอาหารไม่ถึงร่างกายอาจจะขาดสารอาหารได้ ดังนั้นนะครับ 5 เทคนิคนี้หากท่านอยากกินมื้อเย็นให้พุงแฟบแบบถาวร ลองนำไปใช้ดูนะครับ แล้วหมอโอ๊ครับรองว่าพุงท่านจะค่อยๆแฟบลง และหากท่านทำไปจนเป็นนิสัย พุงท่านจะแฟบลงแบบถาวรครับ หากใครชอบสาระความรู้เพื่อสุขภาพ ชะลอวัย การปรับเปลี่ยนสร้างพฤติกรรมและนิสัยใหม่ให้ท่านแข็งแรง อายุยืนและมีสิทธิ์อยู่เกิน 100 ได้ สามารถแชร์ให้กับคนที่คุณรัก และพบกับหมอโอ๊คได้ในช่อง Facebook และ YouTube ที่มีชื่อว่าหมอโอ๊ค Doctor Sixpack ทุกๆคลิปของหมอโอ๊คนะครับไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆนะครับ ผมอยากให้คนไทยทุกๆท่านเนี่ยแข็งแรง ไร้พุง อยู่เกิน 100 และที่สำคัญนะครับ มีนิสัยที่ดีนะครับ ไม่ต้องพึ่งยา แต่หากแฟนๆท่านไหนนะครับ สงสัยหรือมีคำถามหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรเจ๋งๆ ก็ฝากทีมงานผมมาไว้ใน comment section นะครับ ผมหมอโอ๊คสวัสดีครับ